กล้องเรามันหนาวเกินไปแล้วมันก็น็อกไปเลย นะตรงนี้สวยมาก ถ่ายรูปน่าจะสวยนะตรงนี้เป็นอารมณ์แบบ บ้านญี่ปุ่นโบราณนะทุกคน น้ำใสมาก ไปเราเดินไม่มี คือลื่นอยู่นะเนี่ย แล้วสุดทางนะตรงนี้เหมือนจะเป็นป่าแล้ว นะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนด้วยกัน
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่คาวากุจิโกะนะครับหลังจากเมื่อวานที่เราไป ล่องเรือที่ฮาโกเน่นั่ง รถบัสมาประมาณ 3 ชั่วโมงมาถึงนี่ก็ดึกเลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนต่อครับเราอยู่ที่ คาวากุจิโกะ คืนนี้คืนหนึ่งนะหวังว่าพรุ่งนี้ฟ้าจะเปิดนะเห็นเขาบอกว่าวันไหนที่หิมะตก วันต่อไปฟ้าจะเปิดนะเพื่อน ก็หวังว่าคงเป็นอย่างนั้นนะ
โอเคทุกคนเราเดินออกมา จากที่พักแล้วนะในที่พักของเราด้านหลัง อยู่ไม่ไกลจากสถานีคาวากุจิโกะนะ เดินมาประมาณ500เมตรนะเดี๋ยวเราเดินไปสถานีคาวากุจิโกะนะเราจะ นั่งรถบัสไปเที่ยวกันต่อนะ คงไม่ได้เห็นฟูจิแล้วนะ คือถ้าฟ้าเปิดด้านหลังเราจะเห็นฟูจินะด้านหลังเราตรงนี้นะเพื่อนๆ ฟูจิอยู่ตรงนี้เลยไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่คนนี้นะไม่ใช่นี้อันนี้ตรงนี้ ทุกคน อันนี้ก็เป็นมินิมาร์ทที่เรา เดินมาซื้อของกินเมื่อวานนะ นี่นะ ของถูกมาก ที่เรามาซื้อของกินเมื่อคืนนี้ตอนนี้เดินมาถึง มุมยอดฮิต เป็นมุมลอสันกับภูเขาไฟฟูจิ แต่ ไหนฟูจิไหนฟูจิโอ้ คงไม่ได้เห็นนะวันนี้ฟูจิน่าจะตกทั้งวัน โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อตรงนี้คนเยอะมากนี่ขนาด ฟ้าไม่เปิดแล้วเนี่ยขาวโพลนเลย หวังว่าพรุ่งนี้คงจะได้เจอนะ เดินมาไม่ไกลนะมุมลอสัน เดินไปอีกประมาณ100 เมตรก็ถึงสถานีคาวากุจิโกะนะ จากลอสันที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้ โอเคเราเดินไปกันต่อ ทุกคนตอนนี้ มุมเซเว่นน่าจะสวยกว่ามุมลอสันนะ เพื่อนๆดู ด้านหลังเป็นภูเขา ที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนะ แต่คือตรงลอสันไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลย เฮ้ยทุกคนเราเดินมาถึงสถานีคาวากุจิโกะแล้ว หน้าเรา เนี่ย รถไฟแต่ฟูจิเราไปไหนฟูจิเราฟูจิ เราเดินไป ฝั่งโน้นนะใกล้ๆหัวรถไฟนะ มีตากล้องถ่ายให้ ตากล้องตรงไหน ตรงนี้เหรอ?
โอเคทุกคนเรา นั่งรถมาถึงหมู่บ้านอิยาชิโนะแล้วนะ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปข้างในอีกนะ นั่งรถมาประมาณ40นาทีเพราะว่าหิมะตกนะถนนลื่น เลยอาจจะช้านิดนึงนะเพื่อเราเดินเข้าไปข้างในนะถ้าจะเป็นด้านนู้นนะ เราเดินเข้าไป ด้านใน ตรงนี้เห็นไหม สวยมาก สวยมากแต่ว่าไม่เห็นฟูจินะเพื่อน ดู ถ้าฟ้าเปิดฟูจิอยู่ตรงนี้นะฟูจิ โอเคไม่เป็นไร ไปเราเดินไปตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อเป็นเหมือนลำธารเหรอ เหมือนลำธารนะตรงนี้สวยมาก ถ่ายรูปน่าจะสวยนะตรงนี้ เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปก่อนนะ ตอนนี้เดินเข้ามาข้างในแล้วตรงนี้เหมือนจะเป็น จุดซื้อตั๋วนะ มีน้ำตกด้วยอ่ะ สวยมาก แค่ทางเข้าก็สวยแล้ว ดูเป็นอารมณ์แบบ บ้านญี่ปุ่นโบราณนะบ้านญี่ปุ่นโบราณ เหมือนจะต้องซื้อ ticket ตรงนี้นะ ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวถามมาก่อน すみません ticket เนี้ย 2% いくらですかありがとうございます。Thailand Thailand ตั๋วราคาเท่าไหร่วะ450 เยนคนละ450 เยน โอเคเดี๋ยวเราไปข้างในกัน
200บาท
ไป สวยไหม เป็นไงขาวมาก ไม่หนาวเท่าไหร่นะ ดู ไปเราเดินไปกัน นี่เหมือนจะเป็นร้านอาหารวะ น่าใช่นะเป็นร้านอาหารตรงนี้ อ๋อมี ตู้ไปรษณีย์ด้วยเหมือนจะเป็นให้เขียนโปสการ์ดนะ น่าใช่ โอเคไปทางไหนก่อนดีข้างบนก่อนเนาะขึ้นไปข้างบนแล้วค่อยไล่ลงมา ไป ทางนี้เป็นอะไร พิพิธภัณฑ์เหรอเหมือนจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะ อันนี้ขายของที่ระลึก อ๋อไม่ใช่พิพิธภัณฑ์เป็น ร้านไอติม สนใจไหมไอติม นะไง ข้างบนเนาะ อุ้ยมีน้ำไหลด้วยเพื่อนดู ทุกคน น้ำใสมาก โอ้ เย็นอยู่ เย็นมาก เหมือนน้ำแข็งเลย โอ้เย็นเย็นเย็น โอ้ยมีช่างภาพของมาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะ น่าเสียดายกล้องเราน็อกไปแล้วนะ <laughs> ไม่งั้นคงได้ถ่ายรูปนะ กล้องเรามันหนาวเกินไปแล้วมันก็น็อกไปเลย โอเคไม่เป็นไรใช้โทรศัพท์ถ่ายก็ได้ นี่ อันนี้เหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะเพื่อน พิพิธภัณฑ์ ป้องกันภัยตะกอน เพื่อน มาเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน เฮ้ยสะพานตรงนี้เหมือนจะเป็นที่ถ่ายรูปนะ โอเคขึ้นไปก่อนข้างบน โอ้โหทุกคนดู ต้นสนถูกปกคลุมไปด้วยหิมะแล้วนะ โอเคทุกคนทางก็ชันอยู่นะเนี่ย นี่ วิวอย่างนี้เลย ถ้า วันไหนฟ้าเปิด ฟูจิซังก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนฟูจิซัง แต่วันนี้น้องไม่ออกมาต้อนรับเลย โอเค ไม่เป็นไรโอเคเหมือนจะสุดแล้วนะ เหมือนจะสุดแค่ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็เดินลงไปฝั่งนู้นแล้วกัน ค่อยเดินอ้อมไปฝั่งนู้น โอ้เดินขึ้นมาก็ชันอยู่นะ ดู ในกล้องอาจจะไม่เห็นความชันนะเพื่อน ดู นี่มือก็เริ่มชาละ ตรงนี้เป็นเหมือน ศาลเจ้านะมีเสาโทริอยู่ตรงนู้นนะ มีคนรอถ่ายรูปอยู่ เหมือนจะสุดทางนะตรงนี้เหมือนจะเป็นป่าแล้ว ดู ป่าถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะ ก็คือเพิ่งตกวันนี้เลยนะเมื่อวานยังเป็นฝนอยู่เลย เช้ามาก็คือเป็นหิมะขาวเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรารอไปถ่ายรูปตรง เสาแดงนะ เสาโทรีตรงนี้นะ โอเคตรงนี้นี่จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนถ่ายรูปอยู่นะ เราไปดูรูปกันดีกว่า โอเคทุกคนเมื่อกี้เราถ่ายรูปมาแล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างดีกว่า พื้นลื่นอยู่นะเนี่ย ดูดิ ไม่ได้เป็นหิมะนะแต่ว่ามันลื่นอ่ะ ตรงนี้เป็นธารน้ำไหล ไหลลงไปข้างล่างเพื่อน ที่เราเดินขึ้นมา ตรงนี้เหมือนเขาห้ามขึ้นไปถ่ายข้างบนสะพานนะ ขอ หาห้องน้ำเข้าก่อน ตรงนู้นป่ะ ใช่เราไปเดินไปดูแผนที่ตรงนู้นดีกว่า โอเคทุกคน อ่านไม่ออกอยู่ดี <laughs> ตรงนี้เหมือนจะบอกว่าเราอยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นเป็นทางเข้าที่เราเดินเข้ามา เป็นฟูจิถ้าเรา วันไหนอากาศดีฟูจิจะอยู่ตรงนี้เพื่อน ที่เขาบอก โอเคตรงนี้ โอ้ห้องน้ำเยอะอยู่นะ อันนี้ก็มีห้องน้ำโอเคตึกด้านหลังเรา ข้างหลังเรามีห้องน้ำเราเดินไปห้องน้ำนี่ที่เขาเดินเข้าไป ห้องน้ำตรงนี้ พอเราเดินลงมาถ่ายรูปด้านล่างนะ มุมนี้สวยมากดู เห็นไหม เป็นทางขึ้นไปนะ มีช่างภาพชาวญี่ปุ่นเขามาตั้งกล้องตรงนี้นะ จะเป็นมุมสวยนะเพราะว่า ช่างภาพเขาตั้งกล้องตรงนี้เมื่อกี้เนี่ยเมื่อวานก็ฝนตกทั้งวันนะ2 วันติดวันนี้หิมะตก ฟ้าไม่เปิดสักวันเลย โอเคตรงนี้เหมือนจะเป็นต้นซากุระหรือเปล่า คือถ้ามาช่วง ออทัมนี่ก็อาจจะ สวยอีกแบบหนึ่งนะ เรามาดูนะหมู่บ้าน อิยาชิโนะ อยู่ไม่ไกลจากสถานีคาวากุจิโกะนะนั่งรถประมาณ40 นาที ถ้าหิมะไม่ตกก็อาจจะไวกว่านี้นะ ตอนนี้เดิน กลับที่พักนะเพราะวันนี้เราจองที่พัก แถวทะเลสาบยามานากาโกะไว้นะ ก็ให้รอชม คลิปพรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ขอตัวพักผ่อนก่อน นะครับว่าจะเจอฟูจิไหมมาลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับเพื่อน